ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เราก็อยู่ในแมป Mining Simulator สอง เช่นเคยนะมาอยู่กับผมนะเกลือเกมมิ่งนะฮะก็เออสุ่มเขาเรียกว่าตัว epic ตัวใหม่มาได้สี่ตัวนะแต่ว่าเออ Legendary ออกมาแค่ตัวเดียวนะโคตรเกลือเลยนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็วันนี้นะเราก็จะมาเขาเรียกว่าเชิงเชิงจะมาสรุปอัปเดตกันแล้วกันนะสำหรับแมปเขาเรียกว่า Mining Simulator สองนะก็เชิงเชิงมาเขาเรียกว่าเดินดูอัปเดตมากกว่านะฮะโอเคนะซึ่งเขาก็อัปเดตมาเมื่อประมาณตอนเช้านี้นะฮะก็เป็น mega update นะก็เขียนไว้นะฮะก็ตอนนี้คนเล่นค่อนข้างจะเยอะเลยนะเล่นกันประมาณ หกหมื่น กว่าคนนะก็เป็นอะไรที่ดังจะจัดเลยนะสำหรับสำหรับแมปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะโอเคนะก็มาก็เราคุยถึงอัปเดตกันเลยนะซึ่งเรามีโค้ดแจกอยู่นะแต่เดี๋ยวผมจะเล่าอัปเดตอันแรกก่อนเพราะมันเกี่ยวกันนะโอเคนะก็อัปเดตอันแรกนะก็คือการเพิ่มระบบ boost มานะอันนี้ผมขอปิดสัตว์ก่อนนะมัน lag โอเคนะอัปเดตแรกก็คือการเพิ่มระบบระบบ boost นะก็ให้เรากดมาที่ shop นะคุณจะเห็นได้ว่านี่ฮะ มันจะมีเขาเรียกว่าการ boost อยู่นะฮะซึ่งมันทำอะไรได้นะก็คือคุณสามารถนะฮะเอา gem หรือไม่ก็เอา Robux เนี่ยไปซื้อ boost ได้นะซึ่งแต่ละ boost ก็จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นเป็นประมาณนั้นนะฮะซึ่งมันก็จะมี boost อยู่สองอย่างในปัจจุบันนะคือ boost Lucky นะฮะก็คือมันจะมีสามระดับก็คือเขียวทองแล้วก็ดำนะฮะซึ่งก็แต่ละอย่างก็สีเขียวนะจะถ้าเกิดเปิดเนี่ยมันก็จะคูณโชคของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนสีทองก็จะคูณสองแล้วก็สีดำคูณสี่ซึ่งสามารถซ้อนกันได้นะฮะก็เป็นประมาณนี้คุณสามารถใช้ Robux ซื้อ boost นี้ได้หรือจะใช้ gem ซื้อก็ได้นะซึ่งมันจะไม่ไม่ไม่ถาวรนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าต่อชั่วโมงนะฮะก็คือแบบว่าเนี่ย ก็คือสมมติเนี่ยดูที่สีดำนะฮะก็หนึ่งชั่วโมงนะฮะจะต้องใช้เงินในการซื้อ เก้าพัน gem หรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถ้าเกิดเป็นสองชั่วโมงก็จะใช้ หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เป็นประมาณนี้นะฮะก็คือ มันจะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงสำหรับ boost ที่ขายนะก็สามารถเอา gem หรือเอา Robux ซื้อได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเอา gem ซื้อมันก็จะมีจำนวนจำกัดต่อวันด้วยนะก็จะเห็นได้ว่ามันมีแบบว่า สมมุติเนี่ยวันดำมันจะมีแบบหนึ่ง in stock ก็หมายถึงว่าทั้งวันนั้นนะฮะเราสามารถซื้อด้วย gem ซื้อ boost เนี่ยด้วย gem ได้เพียงแค่หนึ่งรอบเท่านั้นแล้วก็ต้องไปรอวันพรุ่งนี้เลยนะเป็นประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็น Robux เนี่ยคุณสามารถซื้อวันละเท่าไหร่ก็ได้เลยนะฮะตามใจนะฮะแล้วก็จะมีแบบพวกคูณคูณเหรียญด้วยนะแบบ Big Earner เขาเรียกว่าทำให้การขายของเราได้เงินได้เงินธรรมดาเนี่ยที่มันเป็นเงินทองเนี่ยมากขึ้น ห้าสิบเซนต์แล้วก็คูณสองก็มีนะเป็นประมาณนี้เป็นเกี่ยวกับระบบ boost นะฮะโอเคนะฮะเราเล่าถึงระบบ boost มาแล้วอาจจะงงก็ต้องขออภัยด้วยนะมันเป็นการ boost ต่อชั่วโมงเป็นประมาณนี้นะสามารถไปซื้อได้ถ้าเกิดคุณอยากได้ boost นะฮะโอเคนะก็เรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะก็โค้ดที่มาพร้อมกับอัปเดตนี้นะก็คือโค้ดนี่ฮะ Lucky นะฮะ L U C K Y แบบนี้นะ Lucky กด redeem มานะฮะนี่ฮะเราก็จะ boost สีเขียวมาหนึ่งชั่วโมงนะฮะถามว่ามันทำอะไรได้นะ boost สีเขียวหนึ่งชั่วโมงก็คือจะทำให้เรามีโชคมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งผมก็มี boost ค่อนข้างเยอะเลยนะก็ได้มาจากพวกแบชนะนะก็สามารถกด use item ตรงนี้นะกดปุ่มสีเขียวเพื่อทำการใช้ได้เลยนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วก็ อัปเดตต่อมานะฮะก็คือเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ badge นะฮะเกมนี้เพิ่ม badge มาประมาณเนี่ยยี่สิบกว่า badge เลยนะถือว่าใจป้ำมากๆนะก็เขาเรียกว่าทำ badge มาค่อนข้างเยอะเลยนะก็ การที่คุณได้ badge นะนอกจากคุณจะได้ badge แล้วเนี่ยคุณสามารถมากดรับของขวัญเพิ่มเติมจาก badge นั้นเนี่ยได้ตรงนี้ด้วยนะก็คือ achievement นะเราสามารถกดรับปันจาก badge ได้นะก็แบบว่าสามารถรับนู่นรับนี่ได้ผมก็กดรับทั้งหมดเลยนะจนผมมีเขาเรียกว่า มี boost จำนวนขนาดนี้เลยนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้นะยังไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรนะแล้วก็ได้ gem มาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะก็เนี่ยผมเล่น enchant อุปกรณ์ไปแบบตันหมดแล้วนะเป็นประมาณนี้นะฮะต่อไปนั่นก็คือการเพิ่มเขาเรียกว่าไข่อันใหม่มานะก็เป็นไข่ตรงนี้นะก็สามารถเดินมาได้เลยนะตรงๆเลยนะฮะ นี่ฮะ Mystery Egg นะฮะมันทำอะไรได้นะในไข่ตรงนี้ก็คือไข่นี้นะฮะ จะมีตัว Exclusive อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะก็คือเป็นตัวที่เนี่ยที่มันเป็นตัวส้มๆ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็พวกตัวแบบว่าที่มันดำๆอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Exclusive นะฮะ ซึ่งเราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนะฮะก็สามารถเปิดได้จากตู้นี้เท่านั้นซึ่งเป็นตู้จำกัดเวลาด้วยนะฮะแล้วก็อันแรกที่มันเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นการ random นะมันจะสุ่มทุกตัวในเกมนี้ออกมานะฮะซึ่งเรามีโอกาสได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือหมายถึงว่ามันจะมีโอกาสที่เราเปิดตู้นี้แล้วเราได้ได้ตัว Legendary จากตู้อื่นได้นะคือมันจะสุ่มมัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันจะสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มอะไรก็ได้นะมันจะมีโอกาสเป็นเป็นตัว Legendary ออกมาก็ได้เป็นประมาณนี้นะก็สามารถมาเปิดกันได้ถ้าเกิดเออถ้าเกิดคุณอยากได้สัตว์ Exclusive นะหรือว่าคุณต้องการที่จะสุ่มดวงตรง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะฮะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตู้นี้นะฮะพิเศษกว่าตู้อื่นก็คุณจะสังเกตเงินที่เราต้องใช้ในการเปิดได้ก็คือเราต้องใช้ ห้า gem นะฮะไม่ใช่หน่วยเงินทองนะแต่ว่าต้องเป็น gem นะฮะคุณต้องใช้ ห้า gem ในการเปิดหนึ่งฟองเท่ากับว่า หนึ่งร้อย gem คุณจะเปิดได้ประมาณ ยี่สิบ ตัวเป็นประมาณนี้แล้วก็คือใช้ gem แทนที่จะเป็นเงินนะก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าคิดอยู่นะก็คือมันค่อนข้างจะหายากอยู่นะ gem สำหรับสายฟรีนะฮะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอวกาศนะฮะก็เพิ่มโซนใหม่มานะก็เดี๋ยวเราไปดูโซนอวกาศกันเลยนะฮะ นี่ฮะก็ จะมีนี่ฮะ Glitch Crimson หรือสักอย่างนึงนะผมอ่านไม่ค่อยออกขออภัยด้วยนะก็เป็นโซนใหม่ของอวกาศนะก็สามารถขุดจากข้างบนลงมาข้างล่างได้เลยนะฮะซึ่งโซนนี้นะก็จะมีกล่องให้เราเปิดนะกล่องนี้จะ cooldown ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะฮะเปิดแล้วได้อะไรนะเปิดแล้วเราจะได้ สามร้อย gem นะเป็นประมาณนี้นะเป็น gem นะซึ่งถือว่าดีอยู่นะแล้วก็เพิ่มแร่ใหม่มาสองแร่สำหรับโซนนี้ด้วยนะก็คือนี่ฮะ Starnium นะฮะ Starlinium อะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็นี่ฮะ Glitchlinium เป็นประมาณนี้นะฮะแล้วนอกจากนั้นนะก็เพิ่มไข่มาด้วยนะนี่ฮะก็จะมีสองไข่ให้เปิดได้ด้วยนะก็มีไข่ห้าสิบห้าล้านกับไข่เก้าสิบล้านเนี่ยมันไปเป็นประมาณนี้สามารถเอามาเปิดกันได้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เขาเรียกว่าเปิดไปค่อนข้างจะประมาณเออผมไม่รู้ว่าเปิดผมเปิดตู้นี้ไปเท่าไหร่นะก็น่าจะประมาณ สองพัน ฟองกว่าๆนะฮะก็เปิดบูธอะไรหนึ่งชั่วโมงก็ลองเปิดเปิดดูนะผมก็ได้ตัวเอ่อ Legendary มาตัวหนึ่งนะก็เนี่ยเป็นตัวนี้นะฮะ เนี่ย Holo Butterfly นะฮะ stat ก็ตามที่เห็นเลยนะค่อนข้างจะกากเลยนะเกิดเออเทียบกับเออตัว Epic ที่มันเป็น Shiny นะก็เป็นเรื่องปกตินะที่ Epic Shiny จะเก่งกว่า Legendary ธรรมดานะแต่ว่าถ้าเกิด Legendary เป็น Shiny เมื่อไหร่ก็เทพเลยนะเป็นประมาณนี้นะซึ่ง Legendary เอ้ย Epic ที่มันเป็น Shiny เนี่ยพลังนะฮะพลังขุดจะน้อยกว่าน้อยกว่าพวกตัว Glitch อะไรแบบนี้นะพวกตัวที่มันเป็น Legendary Shiny ตู้เก่านะฮะหรือว่าเป็น Legendary ธรรมดาแต่ว่าพวก Epic พวกนี้นะมันจะคูณเงินให้เราเยอะกว่าคือมันจะให้พลังขุดเราน้อยกว่าสัตว์ตัวสัตว์ที่เป็น Legendary ตัวก่อนนะแต่ว่ามันจะให้การคูณที่ค่อนข้างมากกว่ามากๆเลยนะเนี่ยมันก็ห่างกันเป็นร้อยเลยนะขนาดเวลเจ็ดนะเนี่ยเป็นประมาณนี้ฮะซึ่งทั้งสองตู้นะก็จะมีเขาเรียกว่าตัวตัว Secret ทั้งสองตู้เลยนะก็เนี่ยมี Secret อยู่สองตัวด้วยกันนะสำหรับทั้งสองตู้นะก็สามารถมาเปิดกันได้ถ้าเกิดคุณเอออยากได้นะฮะก็แล้วก็เกมนี้นะก็มีเขาเรียกว่าระบบนับนับเปอร์เซ็นต์ใหม่นิดหน่อยนะสำหรับการนับเปอร์เซ็นต์นะก็คือปกติเนี่ยถ้าเกิดพวกตัว Legendary เนี่ยมันจะนับเป็นแบบว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรของมันไม่รู้เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่นะกลายเป็นมันจะเป็นหนึ่งใน สองหมื่น หนึ่งใน ห้าพัน หนึ่งใน หนึ่งแสนแทนนะมันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะคือจะไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะว่ามันจะเป็นหนึ่งใน ห้าพัน หนึ่งในหนึ่งใน สองหมื่น หนึ่งในแสนเป็นประมาณนี้นะมันจะเป็นเปลี่ยนการหน่วยหน่วยการนับนิดหน่อยแต่ว่ามันก็โอกาสเท่าเดิมนั่นแหละโอเคนะไปมาในสำหรับวันนี้สำหรับโค้ดแล้วก็อัปเดตใหม่ที่เป็นโซน glitch นะฮะซึ่งหินนะฮะค่อนข้างแข็งเลยนะนี่ฮะ สองหมื่นสามพัน เลยนะถือว่าค่อนข้างแข็งพอสมควรเลยนะแล้วก็แร่ใหม่สองอย่างตามที่เห็นเมื่อกี้นะแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าตู้ mystery มานะแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าระบบบงระบบ boost มาทำให้เราค่อนข้างจะมีโอกาสเล่นได้ง่ายขึ้นนะสำหรับสำหรับการใช้ boost นะก็จะทำให้เราค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นนะแล้วก็ boost พวกนี้ฮะมันจะนอกจากจะเราจะซื้อได้เนี่ยมันยังมีโอกาส drop จากเขาเรียกว่าหีบในหีบในถ้ำด้วยก็คือในถ้ำเนี่ยมันจะมีหีบให้เราเปิดอยู่ก็มีโอกาสที่จะ drop เขาเรียกว่าพวก boost พวกนี้ด้วยนะเป็นประมาณนี้นะฮะก็สามารถไปหากันได้นะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะแล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ